จะสู้จะต้องสู้กับใครในภาพยนตร์
เออเมื่อกี้หลงได้ยินเสียงตกใจ ผมตกใจเสียงหลง
จะสู้ต้องสู้กับใครในภาพยนตร์ เนี่ยนะคะเขาบอกเดินได้หนึ่งก้าวนะคะ
เดินนะ
เออ คุณเอมเองนี่ได้ร้องเพลงด้วย
ว่า ร้องเพลงด้วย
เออ ไหนลองเมาให้ฟังได้ไหมจ๊ะ
คุณพ่อขาหนูขอพูดความจริงนะคะ
ค่ะ
เอ็มมาหาพ่อที่ออฟฟิศหน่อยดิ
อ่า
มาคุยเรื่องงาน
อ่า
มึงว่างวันไหนบ้าง
อ่า
ร้องเพลงให้กูหน่อย แล้วก็ฮะ
และ เออ
ในเรื่องเนี่ยนั่งดูเลยนักร้องกี่คนนี่
มีชินชินวุฒิละ
แล้วมันเป็นฉันคนเดียว
เออเออ
โอเคได้นะพ่อให้โอกาสเรารับอยู่แล้ว
เออ อ่า
บ้านเอ็มอยู่ไหน
เออ
บอกอยู่ปากเกร็ดค่ะ
ค่ะ
มึงไม่ต้องไปไกล เดี๋ยวกูหาห้องอัดแถวนั้นให้ มึงเขาเจ็บคอแล้วเขาตบมือไปสามรอบแล้วเอาอย่างนี้
หรอ อ๋อ
ใครเป็นไข้หวัดใหญ่บ้างขอเสียงไปได้ไหมคะ
เธอมีคนเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ
ก็มีก็ตบมือและเสียงกรี๊ดให้พี่พิงให้หนังร้อยล้านเรื่องแรกของประเทศไทยเลยค่ะ
โอ้โหเอาดีๆนะ
อ่ะ
ที่ผ่านมาขอเสียงกรี๊ดไม่กรี๊ดเขาขอเสียงกรี๊ดให้หนังร้อยล้านได้เลย
ไม่มีเลย ทุกคนต้องอยู่กันเพราะความหวังนะคะ ตอนนี้
ต่อกันเลยนะคะสำหรับพี่ต้าเฟสอ่ะทำอะไรไม่ปรึกษากันเลย อันนี้คือทีมพระเอกทั้งหมดเลยนะคะ ที่ผ่านมาสี่ท่านนะคะก็ นี่และนี่เลยนะคะหมีแพนด้าผู้นำโชคชะตาให้กับแสนพระเอกของเรา สวยงามอย่างมากนะคะ สวัสดีคุณฝนด้วยนะคะ ต่อกันด้วย ชินชินวุฒรับบทเป็นตะวันส่องนั่นเองนะคะ ดูจากรูปโปสเตอร์แล้วน่าจะเป็นคนดีทีเดียวนะจ๊ะต่อกันเลยที่อาไทยรับบทเป็นกระซูจ้า และต่อกันด้วยพี่โจ๊กไอศครีมนะคะ สั่นสถานต่อคานที่นี่ตามมาด้วยกับพี่ต้าเฟสเฟ่นะคะ ชัยพันธ์ลูกอันทา และคุณยัดเฟสเฟ่ค่ะ สนั่นเมืองเฟื่องนคร และคนสุดท้ายขาดไม่ได้เลยนะคะ พี่พิงลำประเพิงนี่เป็นการประกาศแบบเหมือนมวยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคุณพี่แต่หนูพยายามแล้วนะคะอักรีดังๆคุณฝนคะคุณฝนขออนุญาตเรียกว่ามูมูได้ไหมคะ
ยินดีค่ะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งมูมูในภาพยนตร์นี้ character เป็นอย่างไร
ก็คือเป็นคนสดใสร่าเริงแล้วก็กล้าแสดงออกแบบสี่คูณร้อยคิดอะไรพุ่งตรงไปเลยค่ะ
อ่าในวันนี้นอกจากเราได้มาเจอก่อนหน้านี้เราเฉิดฉายในค่ายมวย
อืม
ครั้งนี้เรามาเฉิดฉายที่พารากอนของเราเออ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะในวันนี้
ก็สวยสุดเพราะมีแต่ผู้ชายตักทั้งกองเลย
อ่า
วันนี้ก็เช่นกัน
วันนี้ฉันเป็นผู้หญิงค่ะ หนู
ก็คืออันนี้สวยกว่าแต่สวย
วันนี้พระเอกไม่มาพี่ชินหล่อคนเดียวได้เลย
โอ้ยมีพี่ๆอีกตั้งหลายคนที่หล่อครับ
ใช่ไหมล่ะ
นี่น้องชายผมก็โอ้โหดูวันนี้แต่งตัวแต่งสูทมานี่
เออ โอ้ใช่ไหมล่ะ
ดีนะมีสูตร
นะฮะทำไม
ค่ะ
ตอนแรกผมถอดสูตรเขาบอก น้องน้องตั๋วที่นี่ขายยังไง เหมือนพนักงานเมเจอร์ว่า
เออ
ครับก็ happy มากครับ เพราะว่าจริงๆ เคยร่วมงานกับพี่พิงในรายการหนึ่งอยู่แล้วครับ แล้วก็พี่พิงก็จริง ๆ ชวนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าเอ้ยถ้ามีโปรเจกต์นั้นแล้วพอดีช่วงนั้นผมทำบ้านอยู่พอดีด้วยฮะ
ค่ะ
ก็เลยต้องต้องใช้เงินก็เลยรับไม่งั้นจริง
อ่า
ๆ ก็ไม่ค่อยอยากทำงานกับพี่พิงเท่าไหร่ใช่เพราะว่าเคยทำงานแล้วไง
อ่า ค่ะ
แล้วก็มันก็เออโอเคอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลย นี่ keep character ตั้งแต่รายการยันวันนี้เลยนะที่เราเล่นกันอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่ happy ครับ พอเป็นพี่พิงปุ๊บผมก็ say yes เลยทันทีใช่ใช่
อ่า ยิ่งพอมีวันนี้พระเอกฝากฝังอะไรคุณมูมูมาไว้ไหมคะ
เขาฝากฝากให้มอบความอบอุ่นให้คุณโมมูครับผม
แล้ววิธีการมอบความอบอุ่นนั้น เราสามารถแสดงบนเวทีนี้ได้ไหมคะ
ไม่ว่าจะกอดจะหอมอะไรเงี้ยเขาอนุญาตให้ผมทำแล้ว
หรอคะ คุณฝนคุณอนุญาตไหมคะ
น้องน้องรักอยู่แล้วล่ะ
อ่า
อ่าอ่ะ
อุ้ยก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ
อ่ะเคลียร์กันเอง
เออ
คนนี้คือเป็นอะไรที่อย่างที่ฝนบอกเลยฮะ คือเราต้องมีสติสูงมากในการทำงานกับเขา
เออ ค่ะ
แต่ว่าสนุกมาก
อ่าแสดงว่าเราติดตาม
happy มากใช่ ครับ
ใช่ไหมคะ สรุปได้ยินยังคะพี่
อ่ะได้ยินแล้วครับ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว โอเค
แต่หัวเราะดังมาก
อ่า มาต่อกันที่พี่พิงดีกว่าค่ะ พี่พิงขาทำไมถึงแบบว่าได้กลับมาทำภาพยนตร์เรียกว่าเรียกเสียงฮาให้แฟนๆอีกหนึ่งครั้งในปีนี้
เดี๋ยวนะคำถามหรือคำด่าเมื่อกี้
ค่ะ อ่า
ทำทำไมถึงได้กลับมา
ทำไมถึงได้กลับมา เออ
อะไรอะไรที่เป็นแรง
คือ
แรงบันดาลใจไง
บันดาลใจ
อ๋อแรงบันดาลใจ
พี่พิง ค่ะ
คือผมเนี่ยรู้สึกตัวเองว่าหนังตลกนักมวยเนี่ยมันห่างหายจากหน้าจอโรงภาพยนตร์ไปนานแล้ว ไม่ตัวเดียวก็พอแล้ว
ค่ะ สื่อมวลชนเริ่มสัมภาษณ์กันได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย เราอยากดูหนังแบบแสบสนิทสิทธิ์สายหน้าอีกจังเลยเราเราก็โอ้โหที่ไม่อะไรใครทำไมเหม็นขนาดเนี้ยเดี๋ยวไม่เหม็นมากเลยโจ๊ก
ค่ะค่ะ
ผมผมต้องขอโทษสื่อมวลชนอาจจะพูดจาไม่เพอนะครับอ่ะกลับมากลับมา
ค่ะ อ่า
คือเรารู้สึกว่าหนังแบบตลกแบบนักมวยที่ตลกจังๆ
ค่ะ
แล้วแบบหัวเราะยาวนานเนี่ยมันหายไปนานแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากดูจังเลย
นี่แหละอาไทยหนูอย่ามองที่อื่นนะคะ โอเค มองพื้นมองพื้น โอเค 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 อ่า คนไหนไม่พอใจมีอุปกรณ์ที่มือ ตีเข้าไปได้เลยนะคะ
ครับผม
โอเค พร้อมไหม60 วินาที
พร้อมครับ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ จับเวลากระสู้จะต้องสู้กับใครในภาพยนตร์
เออเมื่อกี้หลงได้ยินเสียงผมตกใจ ผมตกใจเสียงหลง
กระสู้ต้องสู้กับใครในภาพยนตร์
ผมไม่สู้กับใครเลย
เออ คนแรกที่เล่นเกมนี้มีชื่อว่าอะไร
อาไทย
เออโมหนานหรือมูมู
มูมู
มาลองว่ายังไงคะ
ร้องไม่ได้ค่ะ
เอาตีตีเอา
เฮ้ย อะไรวะ
หนังเรื่องนี้สนุกขนาดไหนให้หัวเราะออกมาเท่านั้นเลย ตอนนี้แสนทำภารกิจอะไรอยู่คะ
เออไปกับผู้หญิงในคลิปอะค่ะ
ว้ายหมีแพนด้าหัวเราะได้ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
พร้อมครับ
กับเพลงพันสันสู้ทำแล้วไป เออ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 คนที่สนุกที่สุดคือชินชินุนเออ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 ไปไปไปเออเออเออมาแล้วต่อด้วยอาไทยไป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 อุ๊ยน่ารักมากถูกต้องมาก
พี่เอียงสอง.